หลายๆ ครั้งนะครับที่เรามุ่งหมาย จะทำอะไรให้สำเร็จแล้ว ทำมาตั้งนานแล้วไม่สำเร็จสักทีนะครับ วันนี้ให้ 3 แนวทางนะครับ ในการที่เราจะบรรลุเป้าหมายของเราครับ แนวทางแรกนะครับ ทางวิศวกรรมเขาเรียกว่า PDCA หรือ Plan Do Check Act P คือวางแผนนะครับ D คือดูหรือลงมือกระทำ C นะครับคือเช็คก็คือตรวจสอบว่าเอ๊ะทำแล้วไม่ได้ผลจะต้องแก้ไขปรับปรุงยังไง แล้ว A ตัวสุดท้ายคือ Action นะครับ ก็ลงมือปฏิบัติแก้ไขไป นั่นคือวิธีที่1นะครับ วิธีที่2นะครับมาถึงส่วนขยายไอน์สไตน์ก็เคยแนะนำไว้นะครับว่า มีแต่คนโง่หรือคนบ้าเท่านั้น ที่ทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆแล้วหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างไป นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผลลัพธ์มันไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่งเราจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการ โดยในข้อที่2นี้นะครับ แนะนำให้คุณนะครับ หาคนที่รู้จริง และทำสำเร็จแล้ว เป็นรูปธรรมนะครับ ในเรื่องนั้นๆที่คุณสนใจ ก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณได้ ในข้อที่2นี้ครับ และในข้อที่3นี้นะครับ ฝากไว้ว่าบางทีเราใจร้อนใจเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป้าหมายหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเป้าหมายที่ใหญ่ๆและสำคัญนั้น ต้องใช้ความเพียรอย่างมากเลยในการทำ นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่3นี้นะครับ ก็อยากแนะนำว่าทำให้สำเร็จไปทีละส่วนทุกๆวัน นะครับ เหมือนกับว่าตั้งแต่เล็กจนโตเราทานอาหารมาเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยอาจจะเหมือนกับเรา ทานช้างมาแล้วทั้งตัวนะครับ แต่ถามว่าเราทำได้ยังไง ก็คือกัดทีละคำนะครับ เป้าหมายใหญ่ก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องซอยเป็นเป้าหมายย่อย และสุดท้ายเป็นเป้าหมายรายวัน และเมื่อคุณลงมือทำสำเร็จไปทีละส่วนแต่ละวันแล้ว ก็ให้คุณได้ชื่นชมตัวเองนะครับ ว่าคุณได้ทำสิ่งดีงาม สำเร็จแล้วทุกๆวันสำเร็จแล้วไปทีละส่วน ถ้าคุณชอบเนื้อหา ดีๆ และมีประโยชน์อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใน เนื้อหาเหล่านี้ในครั้งถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็สามารถกดแชร์แบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก และปรารถนาดีได้นะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ว่า อย่ายอมแพ้นะครับ อย่าอ่อนแอแม้จะแพ้พ่าย จงลุกขึ้นสู้ไป จุดหมาย ที่ใฝ่ฝันนั้น ทำให้มันเป็นจริง นะครับ ในความยากลำบาก ในขวากหนามและอุปสรรค มันแฝงบทเรียนที่มีคุณค่าเสมอ ถ้าเรานำมาพิจารณาทบทวน แล้วก็ปรับปรุงไปนะครับ เชื่อแน่ว่าชีวิตคุณจะต้องถึงฝั่งฝันของความสำเร็จ ไปได้ทุกๆวันครับ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกท่านครับ